สวัสดีครับคุณผู้ชม The Reporter ท่านนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 15:50 น.นะครับผมบรรยากาศด้านหน้านี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของกลุ่มหมู่บ้านเดินทะลุฟ้านะครับที่จัดกิจกรรมยืน112นาทีตรงบริเวณแยกพาณิชยการทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ในเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ใกล้ครบกำหนด เวลา112นาทีนะครับผมในไม่ช้านี้นะครับ สำหรับกิจกรรมตรงบรรยากาศด้านหน้านี้นะครับก็เป็นการยืนสงบนิ่งนะครับ112นาทีนะครับผมซึ่ง ในขณะนี้เองก็ใกล้กำหนดครบเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าผู้ร่วมกิจกรรมนั้นมีการแต่งกายนะครับผม จำลองเป็นชุดนักโทษในเรือนจำนะครับผมรวมไปถึงมีการนำโซ่ ผูกพันธนาการข้อมือแล้วก็ข้อเท้านะครับผมให้มีลักษณะ คล้ายๆกับตรวนนะครับผมแล้วก็ห้อยป้ายข้อความนะครับระบุถึงข้อเรียกร้อง ที่ทางกลุ่มหมู่บ้านเดินทะลุฟ้าจัดทำขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ปล่อยเพื่อนเรานะครับในการปล่อยผู้ถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำณขณะนี้นะผม2คือเขียนรัฐธรรมนูญใหม่3ยกเลิก112และก็ข้อที่4คือการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชม นอกจากจะมีป้ายข้อความที่ ห้อยคอแล้วนะครับผมก็ยังมีป้ายผืนผ้านะครับผมที่วางอยู่ตรงบนพื้นนะครับ ระบุข้อความว่าปล่อยเพื่อนเรานะผมแล้วก็หมู่บ้านทะลุฟ้านะครับ การอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับก็ กิจกรรมก็ใกล้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการยืนแล้วนะครับก็ใกล้กำหนดครบเวลาแล้ว ที่จะทำกิจกรรมยืน112นาทีตรงบริเวณนี้นะครับ
ขอ ยกเย้ยทุกยากกว่าน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดย แม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังคลายศรัทธา ย้ายฟ้าดิน
ก็ขณะนี้นะคุณผู้ชมกิจกรรมก็กำหนดเสร็จสิ้นตามเวลาแล้วนะครับ112นาทีนะครับคุณผู้ชม ซึ่งการยืนนะครับผมสงบนิ่งนี้ก็ยืนมาตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกานะครับเป็นต้นมานะครับ
ครับก็ กิจกรรมของเรานะครับยืนเด่นโดยท้าทายนะครับ ก็ยืนครบแล้วนะครับเป็นเวลา112นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับก็กิจกรรมของเรานะครับ ก็จะมีดนตรีนะครับ แล้วก็ เราจะสิ้นสุดด้วยการมีแถลงการณ์นะครับ ของกิจกรรมนะครับวันนี้นะครับที่เรา มายืนนะครับแบบอหิงสานะครับโดยสันติวิธีนะครับ ก็เรายืนด้วยร่างกายนะครับ ใจเป็นนายนะครับกายเป็นบ่าวนะครับถ้าเราใช้ใจนะครับ ในการต่อสู้นะครับ เราก็ อาจจะมีชัยชนะในวันข้างหน้านะครับแต่ถ้าเราใช้กายนะครับ ก็เหมือนน้องๆนะครับ น้องๆคนที่เป็นลมนะครับต่อคนก่อนหน้านี้นะครับ น้องนะครับได้ใช้ใจนะครับใจในการแลกเข้ามาสู้นะครับ เพื่อเรานะครับ70 วันแล้วนะครับยังไม่ได้ออกมาจากเรือนจำนะครับ เราก็เลยมายืนมาสู้เพื่ออดทน กับความอยุติธรรมแห่งนี้นะครับ น้องเราใช้ใจ ใช้พอร่างกายหมด แต่ใจน้องยังสู้นะครับ กิจกรรมสันติวิธีแบบการยืน วิธีนี้นะครับ มันก็ เจอสภาพอากาศร้อนนะครับ เจอทั้งพื้นที่ร้อนนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะ ถอดรองเท้านะครับ เพื่อ ทดสอบร่างกายตัวเองนะครับ ในการยืน เด่นโดยท้าทายนะครับ ก็เพราะว่านะครับ ผู้มีอำนาจนะครับ ยังยืนหยัดได้ครับ เพราะเรานะครับคุกเข่าให้พวกเขานะครับ แต่วันนี้นะครับ เรานะครับ เราจะลุกขึ้นยืนนะครับ และเราจะยืนเด่นโดยท้าทายนะครับ กับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ดนตรีนะครับพร้อมนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เพลงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเพลงแล้วเราจะมาร้องเพลงด้วยกันนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยแถลงการณ์นะครับ ก็ กิจกรรมวันนี้นะครับยืนเด่นโดยท้าทายนะครับ กิจกรรมเราจะจัดทุกวันนะครับ เป็นเวลาบ่าย 2นะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ112นาทีนะครับ เราจัดทุกวันนะครับ พื้นที่ใดนะครับ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับ หรือพื้นที่ใดนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ต่อการที่เพื่อเราจะได้ปล่อยตัวได้นะครับ เราก็จะไปที่นั่นนะครับ ก็ขอส่งเวทีนี้นะครับ ให้กับ ทีมดนตรีเลยนะครับ โอเคนะครับ 3 2 1เริ่ม
แสง ดวงดาวน้อยสกาว ฟ้า เส้นฟ้าไกลแสนไกล ต้องเลืองรุ่งในไทย เมืองคงใจ ส่องน้ำจากพวกทุกคน อายุฟ้าขึ้นลง ทุกทาง ยืนสักยา แผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงมืดมน
เดี๋ยวเราจะมาพูดพร้อมกันนะครับ เป็นปล่อยเพื่อนเรานะครับ3 ครั้งนะครับ เดี๋ยวชู3 นิ้วแล้วหันหลังกลับมานะครับ พี่น้องเอ้ย ปล่อยเพื่อนเรา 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 เดี๋ยวเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็เมื่อกี้ขอให้แค่ปล่อยเพื่อนเรา3 ครั้งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ข้อเรียกร้องของหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับขบวนทะลุฟ้านะครับ พี่น้องเอ้ย ปล่อยเพื่อนเรา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิก112ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป ก็เดี๋ยวเราจะหันหลังกลับมานะครับ เดี๋ยวจะอ่านแถลงการณ์แป๊บนึง นะครับ
ก็เรียนเชิญให้พี่น้องเดี๋ยว เริ่มเลยนะครับ
แถลงการหมู่บ้านทะลุฟ้า เป็นเวลากว่า
70 วันแล้ว ที่เพื่อนของเราถูกมีอำนาจความยุติธรรมกักขัง เสรีภาพในการแสดงออกทางความคิด เพียงแค่เพื่อนของเราออกมาเรียกร้องในสิ่งที่คิดและอยากให้เป็น ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนในระบอบประชาธิปไตยพึงมี แต่กระนั้นแล้วกฎหมายบางกฎหมายอย่างเช่นมาตรา 112 ก็ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการปิดปากคนที่เห็นต่าง และยังมีกฎหมายอีกหลายกฎหมายที่ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการริดรอนสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน แต่เราจะไม่ยอมคุกเข่าและก้มหัวให้กับความยุติธรรม เราจึงจะขอออกมาเรียกร้องโดยการยืน เราจะยืนจนกว่าเพื่อนเราจะได้รับการปล่อยตัว ซึ่งรายละเอียดกิจกรรมของเราคือ เวลา
4.00 น.
เราจะยืนที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเป็นเวลา 112 นาที เพราะเสียงของทุกคนนั้นเท่าเทียมและมีความหมาย เราจึงอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องและเพื่อนๆของเราทุกคนให้ออกมาเจอกัน และมาเข้าร่วมกิจกรรมกับพวกเรา ผู้มีอำนาจยืนหยัดได้เพราะเราคุกเข่าแต่ตอนนี้พวกเรากำลังลุกยืน และเราจะยืนเด่นโดยท้าทายหมู่บ้านทะลุฟ้า 20 เมษายน 2564
พี่น้องเอ้ย ไปพวกเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิก112ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ต้องออกไปประยุทธ์ต้องออกไป ก็ขบวนทะลุฟ้านะครับหรือว่ากิจกรรมยืนนะครับโดยท้าทายนะครับเราจะมาที่นี่นะครับทุกวันอังคารนะครับของทุกวันนะครับ เราจะกลับมาที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับตรงสะพานไทยมนุษย์เชษนะครับเวลาบ่าย 2นะครับ ก็อาทิตย์หน้านะครับ บ่าย 2เวลาเดิมนะครับเรามาเจอกันที่นี่นะครับก็กิจกรรมของ ยืนเด่นโดยท้าทายก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับ ก็เย็นนี้นะครับ ก็มีการยืนนะครับ ก็มีการยืนที่หน้าศาลฎีกานะครับ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ไปยืนกันต่อนะครับ ที่หน้าศาล ฎีกานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีอีกที่หนึงนะครับ ที่หน้ายูเอ็นนะครับ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เย็นนี้นะครับ มีเวลาว่างนะครับ ก็เราไปร่วมแสดงออกกันนะครับ ไปยืนด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณผู้ชมก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศของกิจกรรมนะครับผมทางด้านหมู่บ้านเดินทะลุฟ้านะครับ
ทางเพจ Army of Anarchy นะครับ
ใน ชื่อกิจกรรมว่ายืนเด่นโดยท้าทายนะครับซึ่งจะทำการยืนสงบนิ่ง
ก็ พรุ่งนี้เราจะไปไหนนะครับก็ติดตามได้ทางเพจ
เป็นเวลา
Army of Anarchy นะครับ
112 นาทีนะครับผมในทุกวันอังคารนะครับผม ที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมการยืนนะครับผมแสดงออกแบบนี้นะครับนอกเหนือจากตรงบริเวณตรงนี้เองนะครับก็มีทางด้านของศาลฎีกาเหมือนกันนะครับทางด้านของกลุ่มพลเมืองโต้กลับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของ สถานที่ต่างๆนะครับที่เริ่มมีการออกมายืนเพื่อเรียกร้องในการปล่อยนักโทษทางการเมืองนะเวลานี้นะครับคุณผู้ชม พอซ้ำได้ไหมครับ ซ้ำได้ไหม
ได้ครับ
โอเคครับอยาก
หน้า UN นี่ตอนนี้เลยปะ ตอน5 โมงครับ
ถามถึงภาพรวมวันนี้ครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
โอเคครับก็วันนี้นะครับก็ มันเป็นวันแรกนะครับที่เราลองมายืนตอนเนี่ยครับบ่าย 2นะครับก็ตอนแรกเราก็เห็นมีพี่ๆเรานะครับมียืนตอน5 โมงนะครับแต่เราแบบเฮ้ย คือเพื่อนเราเนี่ยอยู่ในเรือนจำใช่ไหมแล้วมันก็เพื่อนเรามีการอดอาหารด้วย เราก็คิดมาสักพักนึงแล้วแหละว่าเราจะอดอาหารดีไหมแต่ในสภาพร่างกายผมก็ไม่สามารถที่จะไปอดอาหารเหมือนคนอื่นได้เพราะว่าอาจจะผอมด้วยผมก็เลยเอ้ย คิดวิธีการยืนแต่เราจะยืนที่ไหนเราก็เลยว่า อาจจะมีพื้นที่เศรษฐกิจหรือว่าเรากลับไปหมู่บ้านเราเลยมาลองที่หมู่บ้านเรากลับมาหมู่บ้านเพื่อยืนปลดปล่อยเพื่อยืนเด่นโดยท้าทายอย่างเงี้ยครับ
นอกเหนือจากที่หน้าทำเนียบเนี่ยครับหรือว่าหมู่บ้านทะลุฟ้าเก่าแล้วเนี่ยจะมีเวียนไปที่อื่นอย่างไรไหมครับ
ก็คร่าวๆนะครับผมก็จะเวียนไปสถานที่เศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็น หน่วยงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและเสรีภาพของเพื่อนเรานะครับในการที่จะให้เพื่อนเรานะครับได้รับการปล่อยตัวนะครับหรือว่าได้รับการเป็นผู้ต้องหาโดยหลักสากลนะครับโดยที่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ในการยืนแบบนี้ครับนอกเหนือจากของเราแล้วเนี่ยก็มีทางด้านกลุ่มอื่นเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ที่ทำกิจกรรมในลักษณะนี้ เริ่มมองเห็นหรือว่ามีแนวคิดอย่างไรบ้างถึงการยืนในการทำกิจกรรมลักษณะนี้ครับ
ใช่ครับมันก็การยืนนะครับผมว่า มันแมสในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเราสามารถยืนหน้าบ้านตัวเองก็ได้เพราะว่าการยืนก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องมายืนที่ไหนการยืนก็เหมือนการแสดงออกกับการปล่อยเพื่อนของเราก็อย่างหนึ่งแล้ว ผมว่าเลยเชิญชวนนะครับ ก็ออกมายืนได้จริงๆก็ ผมว่าการยืนเนี่ย ในช่วงโควิดเนี่ยมันทำได้เราไปม็อบเหมือนเดิมก็คงไม่ได้เรามารวมกันเยอะๆก็คงไม่ได้อันนี้เรามายืนเนี่ย มายืนเงียบๆไม่ต้องพูดอะไรก็ได้แต่เรารู้อยู่แล้วว่าวิธีการยืนเราวิธีการสื่อสารที่ออกไปคือการปล่อยเพื่อนเราคือการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ยกเลิก112แล้วก็ประยุทธ์ต้องออกไป คือแต่ตอนนี้ประเด็นหลักที่ผมต้องทำก็คือเพื่อนเราเนี่ยอยู่ข้างในเรือนจำเนี่ย70 วันแล้วเพนกวินเนี่ยอดอาหารเดือนกว่าแล้ว ผมมองความเป็น ความสุขภาพเพื่อนด้วย แล้วก็ผมเป็นห่วงเพื่อนด้วยว่าเพื่อนจะเป็นยังไงแล้วก็การที่ ราชทัณฑ์ปิดหรือว่าไม่ให้เราเนี่ยสืบหรือว่าไม่ให้เราเห็นเพื่อนเราเนี่ยว่าเพื่อนเราสภาพร่างกายเป็นยังไงรูปร่างลักษณะตอนนี้เป็นยังไงบ้างผอมลงหรือเปล่าเป็นยังไงหรือเปล่าแต่กรมราชทัณฑ์ไม่ได้ให้ดูอย่างเงี้ยผมว่า สิทธิ์ของผู้ต้องหาจิตผู้ต้องหาที่ยังไม่ได้โดนศาลตัดสิน แล้วก็โดนศาลที่ยังไม่ได้ตัดสินเพราะยังไม่ได้เป็นนักโทษหรือยังไม่ได้โดนจับเพราะคดีนั้นผมว่าขอให้เพื่อนเราเนี่ยออกมาสู้คดีตามกฎหมายเลยถ้าเพื่อนผิดก็ว่าไปตามผิดก็ว่าไปตามกฎหมายแต่ขอให้ทำตามกฎหมายไม่ได้ใช้กฎหมาย มากดขี่เพื่อนเรามากำจัดปิดปากเพื่อนเราอย่างนี้ครับผม
อยากให้พี่ฝากถึงผู้ที่อยากสนใจที่จะร่วมทำกิจกรรมในตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตรงนี้เองหรือแม้แต่ที่อื่นๆอย่างเงี้ยครับเพราะในต่างจังหวัดเองก็เริ่มมีแล้วเช่นเดียวกัน
ครับ ก็จริงๆก็เชิญชวนนะครับก็ การยืนนะครับก็เป็นวิธีการสันติวิธีอย่างหนึ่งการยืนก็คือการต่อสู้กับอย่างหนึ่งเรายืนคนเดียวก็ไม่ต้องกลัวครับ ยังไงก็ยังมีคนสู้ครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของวันนี้นะครับในกิจกรรมยืน112นาทีนะครับตรงบริเวณแยกพาณิชยการ ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะครับผมก็หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมทางด้านของทีมงานแล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรมเองก็เริ่มมีการเก็บข้าวของแล้วก็เตรียม ย้ายออกจากพื้นที่ทันทีนะครับผมก็ ในขณะนี้เองก็ยังมีทางด้านเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะครับก็ตรึงกำลังแล้วก็วางรั้วเหล็กเอาไว้อยู่นะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยนะครับผมที่ หลังจากทำกิจกรรมเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรม ยืนเด่นโดยท้าทายนะครับผมจากหมู่บ้านเดินทะลุฟ้านะครับที่ได้ทำกิจกรรมตรงบริเวณแยกพาณิชยการนะครับทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะครับซึ่งหลังจากจบกิจกรรมแล้วก็ได้มีการอ่านแถลงการนะครับว่าจะมีการกลับมายืนอีกครั้งหนึ่งตรงบริเวณเดิมนะครับผมในเวลา 14 นาฬิกาด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นระยะเวลา 112 นาทีนะผมในวันอังคารหน้าและจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ในทุกๆวันอังคารนะครับผมในแต่ละสัปดาห์ต่อไปนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็น กิจกรรมยืนเด่นโดยท้าทายจากหมู่บ้านเดินทะลุฟ้านะครับในบริเวณทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้ยังไงแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรายงานนี้นะครับผมกับผมเกียรติพงศ์โกมลมุสิกรายงานสดจากแยกพาณิชยการทำเนียบรัฐบาลครับ